ได้เวลา เอาดีเข้าตัว
คุณเคยฟังเพลงนี้หรือยังครับ
เจนค่ะ เจนค่ะ หนูชื่อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโบ
สวัสดีครับ พบกับผม Chatchawan Sangpreedeekorn และรายการเอาดีเข้าตัว รายการที่จะคอยมาหมั่นเติมวิตามินดีดด้วยเรื่องราวแล้วก็แรงบันดาลใจ เพื่อเพิ่มพลังแล้วก็ภูมิต้านทานในการใช้ชีวิตให้กับพวกเราในทุกๆวัน วันนี้หลายคนนะฮะอาจจะคิดว่าผมมาแปลกนะครับ อยู่ๆก็มาชวนฟังเพลงนะฮะมาเปิดเพลงให้ฟังกันนะครับ แต่ว่าต้องบอกว่านาทีนี้นะฮะถ้าไม่เปิดเพลงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีคนหาว่าผมเนี่ยเอามากๆสำหรับใครที่ยังไม่เคยฟังนะฮะหรืออาจจะเคยได้ยินชื่อเพลงมาแล้วนะครับหรืออาจจะได้ยินคนพูดถึงนะครับเพลงนี้นะฮะชื่อว่า Super Valentine นะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังฮิตมากๆนะฮะโดยเฉพาะในช่วงของการที่เราต้อง work from home หรือว่าจะต้องอยู่บ้านทุกๆวันหลายคนไม่มีอะไรทำนะครับก็ไปขุดเพลงนี้มานะครับแล้วก็มาเต้น cover นะฮะแล้วก็แชร์บนโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆทีนี้นะฮะวันนี้ก็เลยจะมาชวนเล่าเรื่องที่น่าสนใจของเพลงเพลงนี้กันนะครับหลายคนรู้แล้วแหละว่าเพลงนี้ชื่อ Super Valentine นะฮะแล้วก็นักร้องนะครับใครที่เคยฟังต้องตอบได้แน่นอนว่านักร้องก็ต้องชื่อว่าเจนนุ่นแล้วก็โบนะครับเพราะว่าเขาแนะนำตัวอยู่ในเพลงนะฮะอย่างที่เมื่อกี้เปิดให้ฟังกันไป ทีนี้เจนนุ่นโบเป็นใครนะฮะแล้วก็ซูเปอร์วาเลนไทน์เนี่ยมันมีที่มายังไงและเราเรียนรู้อะไรจากเรื่องราวของสามสาวคนนี้บ้างนะครับเดี๋ยวมาฟังกันครับ ทั้งสามคนนะฮะก็คือเจนนุ่นแล้วก็โบเขาเป็นสมาชิกของวงทรีโอนะครับซึ่งก็คือวงดนตรีที่มีนักร้องอยู่สามคนนั่นเองโดยที่ทั้งสามคนนะครับอยู่ในวงซูเปอร์วาเลนไทน์แล้วก็ทุกคนเนี่ยตั้งความหวังไว้ว่าตัวเองจะเป็นวงดนตรีนะฮะเป็นเกิร์ลแก๊งที่มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จโด่งดังแต่ว่าจุดเริ่มต้นของทั้งสามคนนะฮะก่อนที่จะมาถึงวันนี้นะครับต้องย้อนกลับไปเมื่อสิบปีที่แล้วทั้งสามคนเนี่ยเป็น generation ที่สอง generation ที่สามแล้วนะฮะของวงวาเลนไทน์ซึ่งวงนี้ครับไม่ได้เป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงโด่งดังเลยแต่ว่าเป็นวงดนตรีที่รับงานประเภทรับจ้าง คือหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะงานประเภทรับจ้างคืออะไรเพราะว่าวงดนตรีสมัยนี้ก็รับจ้างหมดนะฮะทีนี้ต้องพาไปที่ต่างจังหวัดนะฮะคือตามต่างจังหวัดเนี่ยมันจะมีการจัดงานพวกงานบวชงานแต่งนะครับซึ่งพวกนี้ฮะเขาจะมีวงดนตรีนะฮะที่จะมาเล่นเป็นมหรสพกันนะครับทั้งสามคนเนี่ยก็คือเริ่มต้นจากการรับงานแบบนั้นนะครับแล้วก็ขวัญใจนะฮะหรือว่าแฟนๆของเขาเนี่ยก็จะเป็นหนุ่มๆต่างจังหวัดนะฮะที่มาเฝ้าชมความเซ็กซี่ของทั้งสามสาว ทีนี้ก่อนหน้าที่สามสาวเนี่ยจะได้ขึ้นมานะฮะได้มารับงานในวงวาเลนไทน์เนี่ยนะครับเจเนอเรชันก่อนหน้าต้องเรียกว่ายิ่งลำบากกว่านี้นะครับเพราะว่าในยุคนั้นเนี่ยมันยังไม่มีสื่ออะไรเลยแต่ว่าในยุคที่สามสาวมาเนี่ยนะครับมันมีสื่อพวก วี ซี ดี มีสื่อพวก ซี ดี ต่างๆแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากคนที่มาร่วมงานแล้วนี่บางทีนะครับมันจะมีเรื่องของการวางขาย วี ซี ดี ทำให้คนเนี่ยเริ่มรู้จักสามสาวนะครับจากการที่ได้ชม วี ซี ดี การแสดงเพราะฉะนั้นนะฮะก็ยังถือว่าดีกว่าสมาชิกรุ่นบุกเบิกแต่ว่าเท่านั้นก็ยังไม่พอนะฮะคือทั้งสามคนเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยความฝันของเขาเนี่ยมันยิ่งใหญ่กว่านั้นนะครับว่าแล้วนะฮะวันหนึ่งเนี่ยก็เลยได้ไปรู้จักกับค่ายเพลงที่ชื่อว่า Top Line นะครับซึ่งค่ายนี้นะฮะก็มีนักร้องที่อยู่ในสังกัดเนี่ยที่ค่อนข้างจะโด่งดังอยู่หลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นสาวมาดเมกะแดนซ์นะฮะเฉลิมพลมาลคำไหมไทยหัวใจศิลป์หรือว่าปลอยฝ้ายมาลัยพรเพราะฉะนั้นพอพวกเธอเนี่ยได้รับการเซ็นสัญญานะฮะก็ดีใจมากๆนะครับแล้วก็ได้มีเพลงที่เป็นของตัวเองเป็นครั้งแรกโดยที่เพลงที่ได้รับการร้องเป็นครั้งแรกก็คือเพลง Super Valentine ที่มาร้องแนะนำตัวต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งตอนนั้นที่ทั้งสามคนเนี่ยได้เพลงนี้นะฮะทุกคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันเพลงอะไรอ่ะทำไมมันถึงไม่มีเนื้อที่แบบเป็นเนื้อหาที่เป็นสาระสำคัญเลยอย่างที่เราก็คงรู้สึกกันเวลาที่เราได้ฟังนะฮะทั้งสามคนไม่มั่นใจเลยนะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็ต้องทำนะฮะตามที่ผู้บริหารกำหนดมานะครับโดยในช่วงสิบปีที่ผ่านมาทั้งสามคนนะฮะเขามีอัลบั้มออกมาถึงสามอัลบั้มแล้วนะครับอัลบั้มแรกก็คืออยากเป็นซุปตานะฮะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อัลบั้มที่สองคือซุปเปอร์สตาร์แล้วก็อัลบั้มที่สามนะครับก็คืออย่าเยอะนะฮะซึ่งหลังจากออกมาสามอัลบั้มนะครับก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเปรี้ยงปร้างนะฮะว่าแล้วทั้งสามคนก็เลยแยกย้ายนะครับออกไปเป็นศิลปินเดี่ยวนะครับโดยมีซิงเกิลแรกที่ออกมาชื่อว่านโมตัสสะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หลังจากนั้นนะฮะกระแสของพวกเธอทั้งสามคนนะครับก็เริ่มซาซาไปนะฮะเริ่มไม่มีคนรู้จักนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยทั้งสามคนยังคงรับงานการแสดงอยู่นะฮะคือออกไปเดินสายรับงานตามต่างจังหวัดเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วต่างจังหวัดเนี่ยเธอยังพอที่จะมีชื่อเสียงอยู่บ้างนะครับแต่ว่าอยู่ๆนะฮะในช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับกระแสเพลงของทั้งสามคนเนี่ยก็กลับมาได้รับการพูดถึงอีกนะฮะโดยเพลง Super Valentine ซึ่งเป็นผลงานการเขียนคำร้องแล้วก็ทำนองของคุณหมูชลวิทย์นะฮะแล้วก็ หมูทวีทรัพย์นะฮะหรือว่าหมูวงกระปอมกับหมูคันไถนะครับก็กลับมาได้รับความนิยมนะฮะซึ่งสาเหตุเนี่ยเขาบอกว่ามันมีเน็ตไอดอลคนหนึ่งนะฮะที่ชื่อว่าแตงโมพาริสนะครับได้เอาเพลงท่อนหนึ่งของ Super Valentine เนี่ยขึ้นมาเต้น cover นะฮะบนท้องนานะครับแล้วก็สร้างความบันเทิงมากๆในชื่อ Super Valentine สองพันยี่สิบ นะครับจากนั้นนะฮะก็มีสตรีมเมอร์เกมชื่อดังนะครับที่ชื่อว่าลุงไนท์ซึ่งมาจากช่อง Gssspotted นะครับก็ได้กล่าวถึงเพลงนี้แล้วก็ลงซ้ำใน Twitter สุดท้ายนะฮะก็ไปดังมากๆเลยนะฮะจากอีกแอปหนึ่งนะฮะที่ชื่อว่า TikTok นะฮะซึ่งช่วยเป็นแรงขับดันนะครับในการสร้างวิดีโอไวรัลเนี่ยให้มันเกิดขึ้นแล้วก็ทั้งสามสาวเนี่ยก็ได้รับการพูดถึง ทีนี้เรื่องราวของทั้งสามคนนะฮะบอกอะไรให้กับเรานะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วนะฮะเราไม่รู้เลยนะครับว่าสิ่งที่เราทำในปัจจุบันนะครับมันจะไปออกดอกออกผลเมื่อไหร่บางคนอาจจะท้อไปแล้วนะฮะเช่นเดียวกับสามสาวซึ่งผมเชื่อว่าก็อาจจะท้อนะครับเพราะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเคยตั้งความฝันที่อยากจะเป็นซูเปอร์สตาร์ไว้แต่ว่าหลังจากผ่านไปสิบปีนะฮะความฝันของเขาเนี่ยก็ยังคงไม่สำเร็จนะครับแต่ว่าในวันหนึ่งนะฮะที่อยู่ๆโลกนี้ก็เกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า ขึ้นมานะครับกลับกลายเป็นว่าวิกฤตในครั้งนี้เนี่ยเป็นการฟื้นคืนชีพนะฮะเป็นการปลุกชีพให้กับทั้งสามสาวเนี่ยได้กลับมาแจ้งเกิดนะฮะแล้วก็ผลงานของทั้งสามคนนะฮะกระจายไปรวดเร็วพอๆกับไวรัสเลยนะฮะ และนั่นเองนะฮะก็เป็นบทพิสูจน์ว่าไม่ว่าเราจะทำความดียังไงนะฮะแล้วมันยังไม่ออกดอกออกผลนะฮะอย่าหยุดนะครับที่จะตั้งใจนะฮะแล้วก็ทำผลงานของเราให้ดีไว้เพราะว่าวันหนึ่งนะฮะเราไม่มีทางรู้เลยครับว่าผลงานของเราอาจจะกลับมาออกดอกออกผลได้อย่างที่เราไม่ได้คาดคิดไว้ครับ และปิดท้ายวันนี้ด้วยโค้ดดีโค้ดโดนนะฮะเขาบอกไว้ว่า and if the music is good you dance ก็ถ้าเพลงมันสนุกนะฮะทำไมวันนี้เราจะไม่ออกมาเต้นล่ะครับ อย่าลืมกลับมาเอาดีเข้าตัวกันได้ทุกวันจันทร์ พุธ ศุกร์ พร้อมกด subscribe ในทุกช่องทางที่คุณฟัง รวมถึงกดไลค์ กดแชร์ เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับเพื่อนๆของคุณผ่านทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย สุดท้ายนี้ขอให้วันนี้เป็นวันดีๆของพวกเราทุกคน สวัสดีครับ
March winds and April showers make way for sweet May flowers, and then comes June, the moon and you.